ครอกฟรี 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 อิวตุ่ม เอี้ยตุบ ปืด ปืด ปืดอะข้าคิดว่าอากาศบนโลกทำให้ข้าฟื้นตัวได้ สวัสดีชาวโลก ตับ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  ตับ
แออา แอ โอเคดูเหมือนว่าข้ากำลังจะตายงั้น เจ้าคือผู้ถูกเลือก ให้เป็นผู้พิทักษ์จักรวาล
แอ แอ ได้เวลาฮีโร่ ตับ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 แฮ แฮ แฮ ตับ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  แอ แอ อึกอึกอึกโคกครากโคกคราก อุ้ย ปูด แปลงร่าง อิวอิวตุ่ม เฮ้ยอะไรกันเนี่ยนี่มันชุดของผู้หญิงเนี่ย เฮ้ยหมดอารมณ์กู้เมืองแล้วกลับละ อิวบลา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  ข้าเข้าใจแล้วท่านอาจารย์ชุดไม่สำคัญเท่ากางเกงข้างใน ตุ่ม เฮ้ยไอสัตว์ประหลาดหัว ตืออิวตุ่มอิวตุ่ม อุ้ย ยักษ์พลังคลื่นตื่อ ตุ่ม แอ ตุ่ม ตุ่ม เย้ฉันกำจัดสัตว์ประหลาด